วันนี้เราที่แม่บ้านรวมพลังกันวางแผนขุดหลุมดักควายหลุมเบอเลอร์ไปดูกันเลยว่าวันนี้มันจะหลอกควายได้กี่ตัวกราโุนนี่ไมาของอตเรียแมนเยรอโอโห มีผู้หญิงขนาดนี้เอาวันนี้นะคะเพื่อเราเนี่ยจะมาแกล้งพวกพาา่าบ้าลกันเออเราจะแก้ยังไงต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะเราจะหลอกเขามาถ่ายแบบโฆษณาเออเป็นแบบโฆษณาพวกเราเนี่ยได้ทําการขุดหลุมดักควายและเซ็ตฉากทุกอย่างเรียบร้อย ็นไหม,มเสร็จเรียบร้อยโคตรสวยจะบอกว่าโคตรสวยเลยค่ะทุกคน<ม>แต่ว่าวันนี้เราต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะไปถ่ายแบบเนี่ยสินค้าเปน็นอะไรรู้ไหมสค่ะคือ low on travel p a s s สูตรน้ามันกันค่ะและน้ำหอม travel p a s s happy ใช่ปกตินี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราขออน,นุญาตขึ้นภาพให้ดูก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรามีหนังไก่เป็นยังไงมีหนังไก่เยอะมาก ก็เคยมีหนังกาแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะบอกว่าตั้งแต่ใช้โรออนเ2รลพรัสสูตรน้ำมันกันเนี่ยดีขึ้นเยอะพูดไปอาจจะยังไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปแปลงโฉมกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนไปจ้าปะ โคตรเล้าใจเลยว่ะ รักแร้วเนียนขาวไม่มีหนังไก่กันเลยเนี่ยก็นี่ไงเพิ่งได้โรออนใหม่มาพี่น้องโรโออนเชเว,ชวพลพัสดุม,มันกันใช่แล้วหนังไก่นี่เท่าเรามันเน,นี่ยนะมันจะใช่โอ้โหขาวเนียนสวยดียไหขอล่มขอ,อขอร่มไหนแจ้ขอร่หน้าลงมาซ่าโอ้ขาวเนียนจริงของดีนี่ โลออลลดผิวหนังไก่เนียนขึ้นอีกระดับโลออนระงับกลิ่นกายผสมสารสกัดจากน้ำมันกันลดการเกิดผิวหนังไก่ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้ขาวเรียบเนียนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ทำ้ายผิวครั้งแรกของโลออนที่ทำจากน้ำมันกันและจริงต้องบอกต่อนะจ๊ะลดการระคายเคืองผิวลดตุ่มหนังไก่ไล่ผิวหนังไก แถมกินหอมเฟรชรักแรนเนียนใสจะสาวหรือแก่ก็ใช้ได้หมดรักแร้เนียนไร้หนังไก่ต้องตัวนี้เลยหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลเวนและร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือช็อปออนไลน์ก็ได้ทางช้อปปี้ลาซาด้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยค่ะ <c oughs> หนังไก่ยะต้องไม่มีในโลกแยกมากเลยเมื่อกี้รักแรงข่าวแล้วใช่เราก็ต้องตัวหอมสดชื่นด้วยด้วยนี่เลยน้ำหอม Happy Hemp จาก Joy Plus Happy หอมมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยนิดนึงนะหอมมากแค่ฉีดของ Happy เข้ามาเปลี่ยนฟ้าวันหมดให้เป็นวันที่ฟ้าสดใส ทเวล plus happy น้ำหอมที่ช่วยให้คุณรู้สึก happy สดชื่นทุกครั้งที่ได้ฉีดฉีดความสุขรู้สึก happy ตลอดทั้งวันเมื่อไหร่ที่อยากรู้สึก happy ให้ฉีดเลย happy ทันทีแบบเสกได้ปฏิหารเหมาะสำหรับทุกคนหาซื้อได้ที่โลตัสซีเจและร้านค้าชั้นนำทั่วไปอ้า <Wow. S 1> ได้ป่ะพี่นิ่งๆหน่อย เอาเอาให้อยู่ระหว่างสองดอกกันน่ะดอกนี้นะเออดอกดอกนั้นไงดอกดอกขวาอีกดอกเออหน้าสดใสหน่อยสดใส,ใสใสอีกเออสดใสโอ้ทำไรวะถ่ายถ่ายงานสปอนเดดีลูกค้า,าดีอ้เออสดใสหน่อยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวพี่วานจัดดักดอกตรงตรงขายเยี่ยวหน่อยตรงนั้นอ่ะตลบตลบมาเข้าไปข้างในหน่อยเออนี่ไง Travel plus happy ไม่เห็นรู้เลยมีทั้งโลออนอย่างน้ำหอมเาใช้แค่ผู้หญิงเหรอใช้ผู้หญิงเป็นหลัก เราพี่น้องมาตอนไหนนี่ยภูมงกับลงมากันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเดี๋ยวที่เป็นเป็นเพื่็นภูมิกับค่ะเก่งมากเลยรับจอบเลยเอ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวพี่วานดูแบกรคจอบหน่อยตรงขายเยว่ะตลกตลกไปข้างหลังนะพี่วานน่ะจัดแบกรคจอบหน่อยไม่ละผมกมต้องถ่ายไหมเนี่ยก็เดี๋ยวไว้ที่หลังเดี๋ยวพี่ให้ค่าตัวผู้หญิงเดียวก่อนจริงเหรอเออพี่วานจับแบกรคจอบหน่อยไปคุยกันลากมา โอ้โ่าอ้าววยโอ้าโอ้ยโอ้ยโอยู่ไหนโอ้ยพี่เห้ดูแบ็คกอบป้ะอ๋ออ๋อเป็นไรบ้าเอาใจเย่อมันเงียบอ่ะตายแล้วตายแล้วเฮ้ยไข่ฟันเลยฮะเลยต้ยายโอ้ยจกโอ้ย ไอะไรวะจะโดนลูกมันไม่จุกตอนลงหรอกมันจุกเมื่อกี้เบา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 เขาขึ้นมาโอ้ยจุกไข่าถมว่าาถมว่าาถมว่ะค่ะหนังพี่ชาติจะเปลี่ยนชุดตลรอหน่อยทำไมครับสูมีอะไรไหม นีไม่ได้มาเดี๋ยวเอาในบ้านก็ได้มึงยังไม่เจอพี่เทปเลยมุงเห็นพี่เทีปยแต่ตัวสวยยู่นะจริงไหมเน่ยใช่แก่อนเนี่ยงานคอนเร์นะครับเาเปลี่ยนชุดก่อนรอๆเอารอสูอะแงี้ไม่รออย่างนี้มันไม่ได้ไ h h r e t h s minutes later อ้าวคุณมาข้างนไหนอ้าวยิ้มๆหน่อยครับสดใสหน่อยจะสะเดิมมาแล้วเสร็จแล้วเร็วโอ้แต่งตัวอะไรวะเนี่ยมาก มึงใครเนี่ยมึงเห็นไหมว่าขามันรัดจริงๆขนาดนี้เจ้าจจจบ่าวโม,มโ้เฮ้เจ้าบ่าวอยู่นี่เดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวฟังบี๊นะ ะเดี <ève S 2> <sociedad. S 1> <ห>๋ยวมาสองคนกอดคอกันเดินเข้ามาแบบแบดแบดเลยแบดบอยเลยแบดบอยเหรออ่าเดินตัดมาอ้อมเข้าหลังแม่นะใช่เพราะอย่างนี้เออกอดคอกันเลยแบบแบดแบดเลยอ่าเดี๋ยวไปจุมเจ้าแม่ข้างละแเหขาวจังเรียบอ่าเน้นๆนะทำไมรักแเหขาวจังเรียบเนี้ยไม่มีหนังไก่เลยอ่าอันนี้เหมือนแบบหนุ่มมาแซวสาวใช่เดินกอดคอเขาไปเลยโอเคโอเคมาโอเคตามสองหนึ่งแอคชั่น โอ้โหทำไมมันอโนดเน็กขนาดนั้นวะโซนุจิโนซาดะเนี่โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคอินดีด้วยเอาฝักได้เลยโอเคไพร้อมขึ้นมาพร้อขครับ

เอาตัวนี้แหละป้าขาเป็นไงวันนี้เมียเป็นไงเป็นไงดูดูเฮ้ยพ่อวิโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยพวกขี้รังแรงใครอ่ะนี่ไงเฮ้ยทำไมวันนี้เนียนจังวะพี่น้องพี่น้องทำไมวันนี้ตั้งแต่เนียนพี่น้องขี้หงอพี่น้องตายตีรงขึ้นแล้เป็นไงไปฟันเพี้ยวเลยอ่ะอันแรกรังแรงเนียน อันนี้ไปใช้ซะไปใช้นะ,ะใช้อะไรอยู่อะเพราะว่าพี่เจี๊ยบใช้โลออน r ทเวลพล u สสูตรน้ำมันกันจ้ะแล้วก็น้ำหอมแฮปปี้เฮมเออของ t ทเวลพล l สแฮปปี้โออ,อย่งไหอมไหมหอมไหมเอมมออันนี้หอมไหมเอเรียบร้อยแล้วเอาลงไปแล้วเรียบร้อยเอาฝัง ไส่คอไสอไส่คอคอเขอาาใสคเามามานมาลงอะมาอคนนะมาอ่ะพี่โบมาฮะพี่โบใส่อย่าเลิฟซีนกับผัวเขาผัวเขาไปไหนนี่ไงไม่มีนี่ไงเลินกับผัวลงลุงไม่ใช่พีจอยู่นานแล้วอพี่ีพ่อพ่อเกานพ่อเะโอ้หันเดีวชอบเลย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงไอ้หแม่ม่มลบหิไอ้อย่าอย่าหลบอะไรดิบดิบหมดโอ้โบมาที่นี่มาบีบงานเลยเดี๋ยวทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเเดี๋ยวราถ่ายถ่ายเลิฟถ่ายเลิฟซีเลยเดี๋ยวให้บัรเจิดมันเห็นให้ใครเป็นสกิดบัรเจิดใครใครได้เลิฟซีน นี่เลม่เลิฟซีนน้าตาลกับน้ำแข็งที่เรียมีบทอย่างนี้เลย Meanwhile in our universe อ่าพี่ไม่แต่งชุดดีกว่าเนอะมีงานนะก่อนนะอ้าวแต่งอะไรอ่ะมีหล่อแค่ไหนนึกว่าไม่มีคิวมีเดี๋ยวพี่เมียแต่งตัวก็ที่ก็ต้องมีใส่คู่อะแต่งหล่อแค่ไหนมีหล่อแค่ไหนสูตรได้ไหมหล่อสูตรก็แบบว่าสูตรสูตรหรือเชิดเชิดอะไรเงี้ยแอมบาสเ d อร์ท e e l p พ s สเหรอ wheel pass เลยอ่ะ ก็เดี๋ยวพรีเซนต์สินค้านะครับสดใสนิดนึงสดใสเหรอคะตาแล้วก็โชว์ใต้วงแขนอันเล็บเนียอขาวนะครับแฟลชแป๊บ,บนึงโอเคโอ้หมดแล้วเนี่ยให้ไปตามยิ้มได้อย่างเนี้ยเฮ้ยแสงก็หมดแล้วนะวันยิ้มเช้าอ่ะมีผู้ชายคนไหนเข้าแทนยิ้มไ,ได้บ้างมาเลยจ <aos S 2> <า>้าวางอหัววางอยู่มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเลย เล่นกินก็เล่นไปก่อนอ่ะพี่น้องพี่น้องเข้าเลยไงพี่น้องเข้าแตงยิ้มไปเลยมาค่ะพี่ตายวงแขนนะครับวงแขนสวยโอเคเดี๋ยวคดแอัพนะครับคดแอัพแบบกล้องก้องคดแอัพซูมสูงมาอย่างนี้เลยซูมไปใกล้ๆนะครับซูงสูงซูมงวงแล้ววงแล้วนี่เหตุการณ์จะการอะไรโอ้ช้าอย่างเราอะฉันกูทำไรเนี่ย ทำไงพลอยหลังไว้อันนี้พลอยหลังอ่าแล้วก็ยื่นยื่นบนดักด้านหน้าดีครับดีดีดีลูกนี้ได้พี่ได้ครับได้อยู่ยังไหวอยู่ไม่ได้ต้องถอดเสื้อแล้วะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหรอะแรงไหมนี้ลูกนี้ทำดีดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพุ่งกลับทะเลให้ดูก่อนแล้วพี่ต้องไปเล่นเออเดี๋ยวดูพุ่งกลับเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวน้องมาเออไมเล่นใช่อืมแหมเนียนนะเราเนี่ยไอ้น้องเนียนเนียนนี่ก็ต้องเล่นอย่างนี้ โอ้โูเล่นให้ดุงแล้วมึงก็ต้องเดินเข้ามาชมอย่างงี้สักแล้ดเนี่ยยังเลยหอมเป็นไหมเป็นไหมเป็นเดี๋ยวกูทำให้ดูเป็นไป็ตายทีนีดต้องหอมกันแล้วแล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีกอลทีดีๆครับแล้วก็เดี๋ยวพิเศษสินค้านะทำพิเศษสินค้าเลยแล้วก็ยิ้มอ่ะเดี๋ยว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 ฉีดนะคะอ่ะเดี๋ยวฉีดน้ำหอมนะคะ แล้วหอมเฮ้ยไปมึงไ,ไม่ต้องหอมดูกูหอมเองไอ้นังไอ้นังหอมแม่เฮ้ยจังอะไรไม่ต้องหอมขนาดนั้นหอมอไม่ได้มืนะไม่ต้องหอมใกล้ๆอย่างนี้เลยอย่างนี้โอ้ยยย นี่ค <ulation> รับความความหึงบางตาความหึงบางตาครับมันคาบอจะบ่าวมงไม่นี่เลยจะบ่าวมงไม่มาดูเพื่อนเลยไอพ่อพ่อพ่อม้งมึงไโอ๋ยไข่ประธานตรงนี้เขาอยู่คร่างคุ้มแม่จากนี้ฮะคุ้มแม่ผมไม่คุ้มเมียได้ it was at this moment that he knew he fucked up <S <S

มามมม่เย็นนะเอาเอาโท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 ษระวังระวัระวังระวังบางคนเมามางานเจ้าเบาแบบินแบบไม่เต็มเาร์บเต็มเออเี๋ยพี่สำนาเดี๋ยวเอาไก่ไปไปยืนบีบข้างแม่หน่อย่งเสียง่งเสียงตัวนก่งไก่จะหวอ ห爸我爸你我爸我爸我爸ไม่ใช่ขึ้นมาขึ้นมานเวนี่มันสึกอะไรเนี่ยล้อนลเบอร์ตายแล้ว

อะไรอะไม่ได้ร้อนเห็นไหมอะไรอะโอ้ยอะไรอะขาวเนียนตี้ขาตีนเลยเหรอใช่ลักเละขาววะขาวรู้ไหมว่าเพราะอะไรเพราะว่าใช้ twelve plus สูตรน้ำมันกันใช้แล้วรักเละขาวเนี่ยอยากให้ผู้หญิงทั้งโลกได้ใช้อ่ะเพราะเราอกว่าใช่เลยหนังไก่จะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าสมัยก่อนก็ดำอยู่แล้วเนี่ยแม่เดี๋ยวนี้ขาวหมดเลยเดี๋ยวนี้ขาวเดี๋ยวเธอมีฟอง ลิงบาบูน <rôle> ล <à déc> ิงบาบูนจะไปวันนี้อารมณ์ดีกันจังเลยครับจะไม่อารมณ์ดีได้ไงก็นี่อะไรอ่ะใช่น้ำหอมแฮปปี้ e ฮมจาก Travel Plus Happy ฉีดแล้วแบบดมนะดมนะฉีดปั๊บโโโโออ้้หห ถ้าใช้เทรลพลัสจะไม่มีหนังไก่ต่อไปค่ะแถมตัวหอมแฮปปี้ได้ลยไปลองหาซื้อใช้กันได้ตามน,นี่เลยนะคะ oh. เดี๋ยวขึ้นไ้ให้นะคะไปลองหาใช้กันได้บอกเลยว่าดีจริงนะคะ oh. ใช้แล้วแฮปปี้แถมลักและหอมไม่มีหนังไก oh. ่<ๆ>ราคาก็ไม่แพงเลยจ้าด,ดีมาก